สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ที่จะทำการยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกันย์กันบ้างนะคะ โดยในวันที่ 19 เมษายนของปี 2566 นี้ ในเวลา 21:02 น.โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษค่ะ แล้วก็จะอยู่ไปโดยประมาณ 1 ปีนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนของปี 2567 เลยละค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้น ถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวฝ่ายบุญค่ะ มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตนะคะ แล้วก็เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันในธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ มีความฉลาดรอบรู้สูง รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมจริยธรรม และมักมองโลกในแง่ดีค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อถึงคราวจะให้โทษก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วง1ปีถัดจากนี้ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีกันย์กันบ้างนะคะ โดยวันที่ 19 เมษายนของปี 2566 นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนมรณะของชาวราศีกันย์ค่ะ ซึ่งเรือนมรณะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงความเจ็บป่วย การหมดแรงอ่อนกำลัง การพลัดพราก การสูญเสีย ภัยอันตราย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล มรดก พินัยกรรม รวมถึงทรัพย์ที่ได้จากการตาย หรือว่าทรัพย์ที่ได้จากการสูญเสียนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เงินชดเชยประกันชีวิต หรือว่าเงินชดเชยประกันวินาศภัยค่ะ และเรือนมรณะนั้นก็ยังถือเป็นเรือนที่8กับชะตาราศีเกิดของท่านอีกด้วยนะคะ ส่งผลให้ดาวพฤหัสบดีนั้นเข้าเกณฑ์พินทุบาทค่ะ ซึ่งเกณฑ์พินทุบาทนั้นถือเป็นจุดมุมอับของดวงชะตานะคะ ดังคำประพันธ์ของครูโหรท่านกล่าวไว้ว่า จันทร์กับชีวาเป็น8อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกันนั้นมีเหตุแห่งความร้อนใจนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเจ็บป่วย หรือว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าญาติผู้ใหญ่เกิดการเจ็บป่วย หรือว่าเกิดการพลัดพรากสูญเสียขึ้นมาได้นะคะ และบางท่านค่ะ อาจจะมีเหตุปัจจัยให้ย้ายที่อยู่หรือว่าย้ายที่ทำงานอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อดีกันบ้างค่ะสำหรับข้อดีนั้นท่านก็มีแนวโน้มจะได้รับผลประโยชน์ทางการเงินนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่ดีจากผู้สูงวัย จากบุพการี หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะคะ หรืออาจจะเป็นโอกาสดีๆจากชาวต่างชาติต่างภาษาค่ะ สำหรับบางท่านนั้นอาจจะได้รับมรดกหรือว่าได้รับประโยชน์จากประกันภัยหรือว่าประกันชีวิตนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ท่านอาจจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเก่าๆ ซึ่งอาจจะมีการค้างคากันมานานจากคู่สัญญาของท่านค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นผลประโยชน์ที่ไม่คิดว่าจะได้ แต่กลับได้อย่างไม่คาดคิดในช่วงนี้เป็นต้นค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวพฤหัสบดีเดินจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษะในปีนี้นะคะ โดยในทางโหรนั้นถือว่าท่านจะมีความโชคดีเป็นพิเศษในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองค่ะ แต่สุขภาพของท่านจะทรุดโทรมนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างค่ะสำหรับข้อเสียของดาวพฤหัสบดีที่เดินจรเข้าเรือนมรณะนะคะ ผู้ใหญ่จะไม่ค่อยให้การสนับสนุนเหมือนในช่วงที่ผ่านมาค่ะ และในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็มักจะไม่เป็นไปตามแผนหรือว่าตามเป้าหมายที่ท่านได้ตั้งเอาไว้นะคะ หรืออาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน หรือว่าโยกย้ายในเรื่องของสถานศึกษา เพื่อเตรียมการไปสู่อนาคตของท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะ ข้อควรระวังสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ ท่านควรรักษาตำแหน่งหน้าที่การงานให้ดีนะคะ หากมีเหตุให้ต้องโต้แย้งกับผู้บังคับบัญชา ขอให้ท่านมีความอดทนให้มากๆค่ะ มิฉะนั้นนะคะ ท่านอาจจะหลุดจากตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าถูกโยกย้ายหรืออาจจะตกงานได้ค่ะ ดังนั้นชาวราศีกันย์ควรทำตัวให้เป็นต้นไผ่ที่ลู่ลมนะคะ แล้วท่านก็จะเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์เลยค่ะ ซึ่งอาจารย์กบก็ขอฝากข้อคิดเอาไว้ดังนี้นะคะ โดยในปีนี้หากท่านอยู่กับคนอวดเก่ง ให้ท่านแกล้งโง่ อยู่กับคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ อยู่กับคนพูดมากให้แกล้งตาย หากอยู่กับคนปากไวก็ให้แกล้งลืมค่ะ หากท่านทำอย่างนี้ได้นะคะ ท่านก็จะเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์เลยละค่ะ อีกทั้งยังให้ท่านระวังผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะคะ รวมถึงบุพการีของท่าน อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าพลัดพรากสูญเสียขึ้นได้ค่ะ และเพื่อความไม่ประมาทนะคะ ท่านควรพาบุคคลดังกล่าวนี้ ตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ เพื่อจะได้ดูแลกันได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับท่านที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าสูญเสียสัตว์เลี้ยงแสนรักดังกล่าวไปค่ะ และสำหรับท่านที่เลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์หรือว่าเพาะพันธุ์สัตว์เพื่อขายค่ะ ก็ให้ท่านระมัดระวังแล้วก็ป้องกันโรคระบาดของสัตว์ให้มากเป็นพิเศษเลยนะคะ และหากสัตว์เลี้ยงของท่านเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ ก็ขอให้ท่านดูแลรักษาพวกเขาเป็นอย่างดีค่ะ เพราะตามความเชื่อนะคะ เราจะถือว่าสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรานั้น จะช่วยรับเคราะห์แทนเราค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกิจกรรมการงานกันบ้างค่ะสำหรับด้านการงานนั้น ท่านก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจนเกินความคาดหมายเลยนะคะ แล้วก็ควรระวังในเรื่องของการถูกอิจฉาริษยา หรือว่าโดนเลื่อยขาเก้าอี้เอาไว้บ้างค่ะสำหรับชาวราศีกันย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับอีกสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ โดย1ปีถัดจากนี้ค่ะ ท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเป็นอันมาก มีเกณฑ์ขยับขยาย มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งอาจทำให้ท่านมีภาระหน้าที่หนักเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ และสำหรับบางท่านค่ะ อาจหมายถึงการย้ายสาขา ซึ่งทำให้ท่านต้องมีการเดินทางเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ การค้าของท่านยังคงถือเป็นช่วงเวลาที่ทำกำไรได้ดีค่ะ โดยเฉพาะงานที่ทำแบบจบเป็นจ็อบๆไปนะคะ อีกทั้งท่านจะมีงานมากขึ้น และในช่วงนี้ท่านก็ไม่ควรบุ่มบ่ามลงทุนอะไรเพิ่มเติมอย่างใหญ่โตนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนหรือว่าต้องการเปิดกิจการใหม่ ในช่วง1ปีถัดจากนี้ ท่านควรจะชะลอตัวเอาไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนั้น ดาวพฤหัสบดีถือเป็นตัวแทนเงินก้อนใหญ่ค่ะ และเมื่อเดินจรเข้าเรือนมรณะนะคะ จึงถือว่าเป็นช่วงที่ท่านจะมีรายจ่ายจรค่อนข้างมากนะคะ และในบางช่วงเนี่ยอาจจะถึงขั้นขาดสภาพคล่องได้เลย ดังนั้นท่านควรงดนำภาระของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองนะคะ เช่น งดให้ผู้อื่นยืมเงิน งดเซ็นค้ำประกันให้ผู้อื่น แล้วก็ต้องมีความรอบคอบในเรื่องของเงินเงินทองทองให้มากๆค่ะ อย่าไปไว้ใจใครเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แล้วก็ต้องระวังการโดนฉ้อโกง ระวังค่ะ อย่ามองในเรื่องของฝั่งที่จะได้เพียงฝั่งเดียว ให้มองแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้บ้างนะคะ โดยคนโบราณได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเราโลภมาก ลาภจะหายค่ะ สำหรับท่านที่ชอบลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการพนันขันต่อต่างๆ การปล่อยดอกเงินกู้ การเทรดหุ้น การเก็งกำไรทองคำ การค้าค่าเงิน การลงทุนใน Forex Bitcoin คริปโต รวมไปจนถึงการลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆค่ะ ท่านก็ควรจะระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ ท่านควรชะลอการลงทุนไปอย่างน้อยสัก1ปีค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ในช่วงเวลา1ปีถัดจากนี้ไปค่ะ ความรักของท่านจะไม่ค่อยราบรื่นนักนะคะ สำหรับคนโสด ท่านควรประคับประคองตัวให้เป็นโสดไปก่อนค่ะ เพราะช่วงนี้หากท่านมีความรัก จะถือว่าเป็นช่วงที่ความรักนั้นเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธเลยละค่ะ คือจะมีคนเข้ามาโปรยเสน่ห์ให้ท่านรู้สึกหัวใจเต้นแรง แล้วก็หายใจติดขัด หากมีความรักในช่วงนี้ก็เหมือนจะมีทุกข์มากกว่ามีความสุขค่ะสำหรับผู้ที่มีคู่นะคะ ก็ขอให้หมั่นดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ประคับประคอง และให้ระมัดระวังภัยจากมือที่3ไว้บ้างนะคะ แต่ก็มีข้อยกเว้นค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์ที่เกิดในปีนักษัตรมะโรงค่ะ ถือว่าดวงชะตาของท่านจะดีกว่าชาวราศีกันย์ท่านอื่นๆเลยนะคะ เพราะท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรมาทับดาวพฤหัสบดีเดิม ในตำราจักรทีปนีก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเดินจรมาทับพฤหัสบดีเดิมนั้น จะเกิดโชคลาภมากมายค่ะ ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ทั้งความรักดีๆ คนโสดก็จะได้คู่ แล้วก็มีโอกาสได้รั่นระฆังวิวานะคะ และสำหรับคนรักที่ได้เลิกล้างห่างไกลกันไปก่อนหน้านี้ ก็มีโอกาสเกิดลมพัดหวนขึ้นได้อีกครั้งค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายเพิ่มเติมของดาวพฤหัสบดีที่เดินจรเข้ามาในเรือนมรณะหรือว่าเรือนที่8กับดวงชะตาของท่านเพิ่มเติมอีกสักนิดนะคะ โดยท่านหลวงวิสารดรุณกรท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพฤหัสบดีเป็น8ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปราซึ่งตามบทประพันธ์นั้นนะคะก็หมายถึงช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรเป็น8นั้นเราจะทำอะไรก็ดูว่าจะผิดไปซะทั้งหมดเลยละค่ะเรียกว่าหายใจก็ยังผิดเลยก็เราอาจจะไม่ค่อยได้รับน้ำใจหรือว่าได้รับการช่วยเหลือเผื่อแผ่จากผู้อื่นนักนะคะ โดยอาจจะโดนหมั่นไส้โดนอิจฉาริษยาโดนจับผิดและอีกทั้งอาจจะหมายถึงการที่เราช่วยเหลือใครก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ช่วยเหลือเขาแล้วไม่ได้บุญคุณอะไรเลยที่ครูท่านเรียกว่าทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปนั่นแหละค่ะ ดังนั้นนะคะหากชาวราศีกันจะขันอาสารับสิ่งใดมาเป็นธุระของตัวเองก็ต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างค่ะดังคำครูท่านกล่าวเอาไว้ว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันสักวันก็จะถูกเธอลืมเพราะมันจะเป็นไปตามกฎธรรมชาติค่ะดังนั้นนะคะการช่วยเหลือผู้อื่นก็ควรจะช่วยไปตามเหตุผลสมควรค่ะอย่าไปช่วยเสียจนสิ่งนั้นเนี่ยมาลิดรอนความสุขของตัวท่านเองนะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรมาให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตามากน้อยเพียงใดนะคะ ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ในช่วงไหนที่ดวงของเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนการทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำบุญนะคะ เพื่อเสริมดวงชะตาในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีดังนี้ค่ะ โดยในวันที่ 19 เมษายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีจะทำการยกย้ายราศี ท่านก็ควรจะทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ ในวันนั้นก็อย่าไปหัวร้อนใส่ใครนะคะ และหากสถานที่ใดจัดพิธีสวดเทวดานพเคราะห์รับส่งเทวดาพฤหัสบดียกย้ายราศี ก็ให้ท่านเข้าร่วมพิธีดังกล่าวค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะ และหากท่านไม่สะดวกในการเข้าร่วมพิธีดังกล่าว ท่านก็สามารถใช้วิธีการทำบุญใส่บาตร หรือว่าจะถวายสังฆทานก็ได้ค่ะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาพฤหัสบดีนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่านก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรมาเป็นมรณะกับดวงชะตา เรียกว่าเดินจรเข้าเกณฑ์พินทุบาทกับดวงค่ะ ดังนั้นในช่วง1ปีนี้นะคะ ท่านสามารถทำบุญแก้เคล็ดดาวพฤหัสบดีได้ค่ะ ด้วยการร่วมบุญอุปสมบทกับพระภิกษุนะคะ หรือว่าท่านจะอุปสมบทตนเอง หรือว่าจะบวชชีพราหมณ์ หรือว่าจะถือศีลแปด ก็จะยิ่งเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่าน โดยมีความเชื่อกันว่าสิ่งนี้ค่ะ จะช่วยเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และหากท่านดวงไม่ดีนะคะ ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าทุกเหตุเพศภัยต่างๆ ให้มลายหายสิ้นไปค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านเป็นที่รักของทุกคน ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ